น้องพีเจกับ2วิธีไม่ลืมการบ้าน เคยลืมทำการบ้านแล้วคุณครูดุไหม น้องพีเจเป็นเด็กผู้หญิงร่าเริงสดใส ชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่น้องพีเจไม่ชอบเลย นั่นก็คือการบ้าน น้องพีเจชอบลืมทำการบ้านบ่อยๆ จนคุณครูต้องเรียกไปคุย น้องพีเจจ๊ะ ทำไมถึงลืมทำการบ้านบ่อยจังเลย คุณครูถามด้วยน้ำเสียงใจดี น้องพีเจก้มหน้าลงอย่างรู้สึกผิด หนูมัวแต่เล่นเพลินไปหน่อยค่ะคุณครู คุณครูยิ้มและหยิบกระดาษสี่เหลี่ยม เล็กๆสีสันสดใสขึ้นมา ไม่เป็นไรจ้า คุณครูมีวิธีดีๆมาแนะนำนะ คุณครูยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆนั้นให้น้องพีเจลองเขียนการบ้านที่ต้องทำลงบนกระดาษแผ่นนี้สิ น้องพีเจกลับมาถึงบ้านก็รีบหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาทันที การบ้านวิชาคณิตศาสตร์ การบ้านวิชาภาษาไทย น้องพีเจตั้งใจเขียนการบ้านทุกวิชาที่ต้องทำลงไป เมื่อเขียนเสร็จแล้ว น้องพีเจก็แปะกระดาษแผ่นนั้นไว้ที่มุมโต๊ะเรียนของเธอ แบบนี้ก็ไม่ลืมแล้ว น้องพีเจยิ้มอย่างดีใจ ทุกครั้งที่เธอมองไปที่โต๊ะก็จะเห็นกระดาษแผ่นนั้นเตือนใจให้เธอรีบทำการบ้าน เย่ วันนี้ทำการบ้านเสร็จหมดแล้ว น้องพีเจตะโกนอย่างดีใจ เธอส่งการบ้านให้คุณครูอย่างมั่นใจ และได้รับคำชมเชยว่าเก่งมากจ้ะน้องพีเจ แต่แล้ววันหนึ่งการบ้านก็มาเยอะแยะเต็มไปหายมอดมี ทั้งการบ้านวิชาศิลปะที่ต้องระบายสี และการบ้านวิชาภาษาอังกฤษที่ต้องคัดคำศัพท์ น้องพีเจมองดูแล้วถอนหายใจ เยอะจังเลย จะทำเสร็จไหมนะ มาดู2วิธีที่ช่วยไม่ให้ลืมเลย คุณครูยิ้มและพูดว่า ถ้าการบ้านเยอะ ลองเริ่มจากวิชาที่ใช้เวลาสั้นๆก่อนสิน้องพีเจลองทำตามที่คุณครูแนะนำ เธอเริ่มจากการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ที่มีแค่5ข้อ ง่ายจังเลย เมื่อทำเสร็จ เธอก็มีกำลังใจที่จะทำวิชาอื่นๆต่อจนเสร็จหมดทุกวิชา ง่ายๆแบบนี้ ลองทำดูนะ แล้วการบ้านจะไม่ตกหล่นอีกเลย น้องพีเจใช้ทั้งสองวิธีนี้ทุกวัน เธอไม่เคยลืมทำการบ้านอีกเลย และกลายเป็นเด็กนักเรียนที่ตั้งใจเรียน และมีความสุขที่สุดในห้อง